มีคนมาถามผมเยอะมากเลยครับว่าผู้นำคืออะไร leader คืออะไร โอ้ ส่วนใหญ่ก็ได้ยินคำตอบมาผู้นำก็คือ มีผู้ตามนี่ก็เลยมีคำถามตอบมาว่าแล้วคุณไปตามคนคนนั้นทำไมอ่ะเขามีอะไรดีอ่ะคุณถึงไปเรียกเขาว่าผู้นำและเดินตามเขาอ่ะเขามีอะไร หรือถ้าเราเป็นผู้นำเองคำถามที่เกิดขึ้นคือเอ่อผู้คนเข้ามาตามเราทำไมเนี่ย อ่าอย่างผมเนี่ย คุณมาตามผมทำไมกันเยอะแยะเนี่ยหรือคุณไปตามคนคนนั้นเพราะอะไร อะไรทำให้เราตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่า ผมก็ขอพูดในมุมมองของผมนะ ผมว่าการที่เราตามใครสักคนเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาทำให้เราพ้นทุกข์ในบางเรื่องนะ แล้วเราจะตามเขาได้นานๆเนี่ยเพราะก็เพราะว่า ทุกข์มันหมดไปเรื่อยๆถึงน่าติดตามไง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราติดตามให้ดีๆเนี่ยทุกข์มันลดลงไปเรื่อยๆนะ นั้นผู้นำหลายคนเนี่ย คำถามที่ผมจะถามเนี่ยก็คือว่า คุณนำผู้คนได้กี่วันคุณนำผู้คนได้กี่ปี ใช่ไหม คุณนำแบบม็อบหรือเปล่าพาคนไปตายพาคนไปเสียเลือดเนื้อนั่นใช่เหรอนั่นใช่ผู้นำเหรอ ถ้าเรามามอง ในมุมของ Design Thinking นะฮะจะพบเลยว่า เรื่องของผู้นำผมพาไปเกี่ยวพันกับคำว่า Pain Point ถ้าผมตามใครสักคนหนึ่งเนี่ย Pain Point ผมหายไปฮะ เขากำจัด Pain Point ได้ Pain Point ในที่ผมคิดเนี่ยผมแบ่ง Pain Point ออกเป็นห้า ห้าระดับ Pain Point ระดับล่างสุดเลยก็คือ Physical Need คือผมแบ่งตามมาสโลนั่นเอง เขาเป็นผู้นำเพราะอะไรครับเขาให้เงินเดือนเรา เขาทำให้เรามีเงินไปซื้อข้าวกิน อันนี้ก็เป็นระดับกิ๊กก๊อกอ่ะ เขาเป็นผู้นำเพราะว่าอยู่กับเขาแล้วปลอดภัยฮะเขาสามารถชกต่อยตบตีต่อสู้ฆ่าฟันให้เราได้ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราขี้ขลาดไงเราเป็นคนกลัว เราเราเป็นผู้นำแบบ เขามาตามเราเพราะเราปกป้องเขามันชั่วคราวฮะ ขั้นต่อมา นำเพราะอะไร ผมว่ามนุษย์ทุกคนต้องการสปอตไลท์ส่อง ผมว่าหลายคนเลยนะ เป็นโรคเขาเรียกกันว่า เรียกร้องความสนใจอะ อยากอยู่บนเวทีเสมอเลย เราตามเขาเพราะอะไรพอเราตามเขาปั๊บเรากลายเป็นที่สนใจของผู้คนหลายคนมองมาที่เราอ่า แต่ขั้นสี่คืออะไร การค้นหาตัวเองผมมาตามคนคนนี้แล้วผมค้นพบตัวเองอันนี้น่าตามไหม หรือพวกคุณจะตามผมมาแล้วคุณค้นพบตัวเอง ค้นพบตัวคุณไม่ใช่ค้นพบตัวผมนะค้นพบตัวคุณเองอันนี้เป็นมาสโลขั้นที่สี่แต่ถ้าขั้นสูงสุดเลยก็คืออะไร ยิ่งตามยิ่งพ้นทุกข์ยิ่งตามยิ่งเป็นผู้ให้ผู้ให้เรามี purpose ที่ยิ่งใหญ่เพื่อมวลมนุษยชาติเป็น purpose ซึ่งแบบโอ้โหไม่มีประมาณน่ะ unlimited น่ะ ดังนั้นถ้าอยากเป็นผู้นำ และอยากให้มีคนตามเยอะๆ คุณจะใช้มาสโลขั้นไหนไปให้เขาตามคุณครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.